คลังเคาะวันแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ตกลุ่มเปราะบางตามเลขบัตรประชาชน แล้วใครจะได้วันไหนบ้าง เดี๋ยว TikTok ข่าวหุ้นธุรกิจมาสรุปให้ฟังกันค่ะ หลังจากที่รอลุ้นกันมาอย่างใจจดใจจ่อ ล่าสุดเมื่อวันที่ 15 กันยายนที่ผ่านมาก็สามารถปิดการลงทะเบียนรอบแรกไปได้เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท และถึงแม้ว่ายังใช้ชื่อโครงการว่าดิจิทัลอยู่ แต่ว่ารัฐบาลเขาเปลี่ยนมาแจกเงินสดแทนแล้วค่ะ โดยการแจกในรอบแรกนี้จะเป็นการแจกให้กับกลุ่มเปราะบางก่อนค่ะ นั่นก็คือผู้พิการแล้วก็คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวน 14 ล้าน5แสนคนทั่วประเทศ โดยมีกำหนดจะโอนเงินเข้าสู่ระบบพร้อมเพย์ที่เชื่อมกับบัตรประชาชน ในช่วงวันที่ 25-30 กันยายนนี้ค่ะ โดยในส่วนของคนพิการนี้ค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องลงทะเบียนใหม่ เพราะว่าปัจจุบันทางกรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ เขามีฐานข้อมูลบัญชีที่ผูกกับบัตรอยู่แล้ว จากการลงทะเบียนและถือบัตรคนพิการประมาณ2 ล้าน5แสนคน ซึ่งก็สามารถโอนข้อมูลให้กับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่อได้ทันทีค่ะ เริ่มตั้งแต่วันที่ 25 กันยาทางกรมบัญชีกลางจะทำการโอนเงินเข้าบัญชีให้กับผู้พิการก่อนจำนวน2 ล้าน6แสนคน และจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย0หลังจากนั้นค่ะวันที่ 26 กันยายน ก็จะเป็นคิวของผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 1 2 แล้วก็ 3 ตามมาด้วยวันที่ 27 กันยายน ก็จะโอนเงินเข้าบัญชีผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 4 5 6 แล้วก็ 7 และข้ามวันเสาร์อาทิตย์ไปเป็นวันจันทร์ที่ 30 กันยายน ก็จะปิดท้ายด้วยผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่มีเลขบัตรประชาชนลงท้ายด้วย 8 กับ 9 นั่นเองค่ะสำหรับวิธีการผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประชาชนเพื่อจะรับโอนเงิน 10,000 บาทนี้ค่ะ สามารถทำได้ผ่าน 3 ช่องทางด้วยกัน ช่องทางแรกก็คือไปติดต่อกับธนาคารที่มีบัญชีออมทรัพย์อยู่แล้ว หรือว่าจะดำเนินการด้วยตัวเองผ่านตู้ ATM หรือผ่านแอปพลิเคชัน Mobile Banking ก็ได้ค่ะ ส่วนใครที่มีคำถามตามมาว่า แล้วถ้าตกขบวนในรอบนี้จะยังมีสิทธิ์ได้รับเงินอยู่อีกหรือเปล่า ประเด็นนี้ค่ะทางรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังอย่างคุณจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ก็ได้อธิบายเอาไว้ว่า ใครที่ลงทะเบียนไม่ทันตามเวลาที่กำหนด ก็จะต้องรอรับเงินในรอบถัดไป อย่างช้าไม่เกินสิ้นปีนี้ค่ะ ไม่เช่นนั้นเงินก็จะถูกโอนกลับคืนเข้ารัฐ ส่วนการแจกเงินในเฟสที่ 2สำหรับประชาชนทั่วไปก็ยังต้องรอความชัดเจนกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ